ข้อ สิบหก นะครับ โจทย์บอกว่าอุดมขี่จักรยานจากตำบลกไปตำบลขอในอัตราเร็วระดับหนึ่งสม่ำเสมอ ถ้าเขาขี่ให้เร็วขึ้นชั่วโมงละ ห้า กิโลเมตร จะถึงปลายทางเร็วขึ้น สาม นาที แต่ถ้าเขาลดอัตราเร็วลงชั่วโมงละ สี่ กิโลเมตร จะถึงปลายทางช้าไป สาม นาที ดังนั้นตำบลกและตำบลขอห่างกันกี่กิโลเมตรนะครับ ข้อนี้เนี่ยเกี่ยวกับอะไรครับ เกี่ยวกับเรื่องของความเร็ว ระยะทางและเวลานะครับ สูตรนี้นะครับ ซึ่งสิ่งที่โจทย์ถามหาเนี่ยโจทย์ถามหาระยะทางถูกไหม นั่นคือ s เท่ากับ วี ที ครับ มี สอง กรณีด้วยกันที่โจทย์ให้มานะครับ ในกรณีแรกนะครับ s เท่ากับเท่าไหร่ครับ s เท่ากับ v เขาบอกว่าเขาลดอัตราเร็วครับ ลดอัตราเร็วลงชั่วโมงละ สี่ กิโลเมตรนะครับ นะครับอ๋อกรณีแรกครับเขาเพิ่มอัตราเร็วนะครับ ชั่วโมงละ ห้า กิโลเมตรเนาะ เออ พี่อามข้ามไปนิดนึงเนาะ เพิ่มความเร็วขึ้นชั่วโมงละ ห้า กิโลเมตร นั่นหมายความว่า v บวก ห้า ครับ จะถึงปลายทางเร็วขึ้น สาม นาทีนะครับ จะถึงปลายทางเร็วขึ้น สาม นาที แต่น้องสังเกตนิดหนึ่งนะครับ หน่วยเป็นนาทีก็จริง แต่เขาพูดตรงนี้คืออะไรครับ ชั่วโมงนะครับ น้องต้องเปลี่ยนหน่วยให้ตรงกันนะครับ ไม่ฉะนั้นข้อนี้ค่าที่ออกมาเนี่ยผิดแน่นอนเสียเวลามหาศาล มาดูกันต่อนะครับ เขาบอกว่าจะถึงปลายทางเร็วขึ้น สาม นาทีจากเดิมคือ t ครับ ถึงปลายทางเร็วขึ้น สาม นาทีนั่นคือ t ลบสามส่วนหกสิบ ชั่วโมงนะครับ อย่าลืมแปลง สาม นะครับ หน่วยนาทีเนี่ยให้เป็นชั่วโมงก็หารด้วย หกสิบ เข้าไป กรณีที่สองครับ s เท่ากับ v นะครับ เขาบอกว่าลดอัตราเร็วลงชั่วโมงละ สี่ กิโลเมตร นั่นคือ v ลบสี่ นะครับ จะถึงปลายทางช้าไป สาม นาที นั่นคือ t บวกสามส่วนหกสิบ นะครับ ได้ออกมาเป็น สอง สมการ สมการที่หนึ่ง สมการที่สองนะครับ สำหรับสมการที่หนึ่งนะครับ พี่แจกแจงเลยนะ จากสมการที่หนึ่งนะครับ s จะเท่ากับ วี ที นะครับ จากสามส่วนหกสิบ ตรงนี้คือหนึ่งส่วนยี่สิบนะครับ ลบ v ส่วน ยี่สิบ นะครับ บวก ห้าที นะครับ ลบห้าส่วนยี่สิบ นั่นเอง นี่คือสมการที่หนึ่ง สมการที่สองครับ s เท่ากับ วี ที นะครับ คูณเข้าไปได้เลยนะครับ กระจายเข้าไปได้เลย วี ที บวก v ส่วนยี่สิบ นะครับ ลบ สี่ที นะครับ ลบ ตรงนี้คือหนึ่งส่วนยี่สิบนะจะกลายเป็นลบสี่ ส่วน ยี่สิบนั่นเองนี่คือสมการที่หนึ่งและสมการที่สองครับ มาดูกันว่าจากสมการที่หนึ่งและสมการที่สองเนี่ยเราจะทำอะไรกันได้บ้างนะครับพี่เลือกที่จะเอาทั้งสองสมการมาบวกกันนะครับ บวกกันทั้งสองสมการจะได้ออกมาเป็น สอง เอส นะครับ เอามาบวกกันนะ สอง เอส เท่ากับ สอง วี ที นะครับ v ส่วนยี่สิบลบกับบวกเจอกันกลายเป็นศูนย์นะครับ ห้า ที ลบ สี่ ที จะเหลือแค่ t เดียวนะครับตรงนี้จะกลายเป็นลบเก้าส่วนยี่สิบนะครับสังเกตนิดนึงครับ วี ที นะครับ วี ที เท่ากับอะไรเท่ากับ s นั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้คืออะไรครับคือ สอง เอส นะครับตัดกันได้ถูกไหมหายกลายเป็นศูนย์ครับจะเหลือค่าตัวแปรเดียวนั่นคือ t ข้อนี้นะครับ t เท่ากับเก้าส่วนยี่สิบน้องได้เวลาออกมาเรียบร้อยครับนั่นคือจะใช้เวลาเก้าส่วนยี่สิบ นะครับชั่วโมง ต่อไปหาค่า v ออกมานะครับหาค่า v ออกมา แทนครับน้องจะเลือกแทนในสมการไหนก็ได้พี่แทนในสมการที่หนึ่งก็แล้วกันนะครับ ในสมการที่หนึ่งจะได้ว่า s เท่ากับ วี ที ลบ v ส่วนยี่สิบนะครับบวก ห้า t เท่ากับ เก้าส่วนยี่สิบนะครับลบห้าส่วนยี่สิบสังเกตครับ วี ที ตรงนี้คืออะไรครับคือ s นั่นเองนะครับตัดกันได้เหลือศูนย์ตอนนี้จะเหลือค่า v อย่างเดียวแล้วนะครับ พี่คูณยี่สิบตลอดทั้งสมการเนาะ จะได้ออกมาเป็นศูนย์ เท่ากับลบ v บวกสี่สิบห้า ลบห้านั่นเองนะครับแก้สมการออกมาครับ v จะเท่ากับ สี่สิบนะครับ ได้ค่า t ได้ค่า v เรียบร้อยแล้วโจทย์ถามหาว่าตำบลกและตำบลขห่างกันกี่กิโลเมตรนั่นคือหาค่า s ตัวนี้นั่นเองนะครับ s เท่ากับ v คูณ t แทนค่าเข้าไป v เท่ากับสี่สิบ t เท่ากับเก้าส่วนยี่สิบตัดกันครับยี่สิบตัดสี่สิบเหลือสอง เก้าคูณสองเท่ากับสิบแปด สิบหกตอบข้อหนึ่ง